ก็มีแพทย์นะครับจากของทหารนะครับจำนวนนับร้อยนะครับผู้บาดเจ็บในเบื้องต้นเนี่ยมากกว่า100รายแน่นอนนะครับส่วน พอมาถึงที่โรงพยาบาลแล้วมีการปั๊มหัวใจขึ้นมานะครับจำนวน2รายครับสองรายแต่ว่ามีบาดแผลเปิดกว้างบริเวณศีรษะนะครับอาการสาหัส อย่างมากนะครับสองรายครับผมจากการสังเกตด้วยสายตานะครับในขณะนี้ยังไม่สามารถตรวจสอบข้อมูลได้นะครับเนื่องจากที่โรงพยาบาลพระมงกุฎนี้มีความโกลาหลมากครับเนื่องจากมีรถพยาบาลนำผู้และบาดเจ็บซึ่งเป็นทหารเป็นจำนวนมากทยอยเข้ามาเรื่อยๆเลยครับผม
ค่ะค่ะแล้วที่บอกว่าการบาดเจ็บสาหัสนี้พอจะทราบไหมคะว่าเป็นทหารหรือว่าเป็นกลุ่ม
อ๋อยืนยันเป็นทหารครับเนื่องจากอยู่ในชุดลายพรางนะครับ
ประชาชนคะ ค่ะ
ก็ผมได้ตามผู้บาดเจ็บ2รายนี้นะครับมาจากบริเวณข้างวัดตรีทศเทพนะครับผมก็ได้ขึ้นรถโรงพยาบาลมานะครับ
ค่ะ
ครับผมก็มาถึงที่พระมงกุฎแล้วจากการตรวจสอบของแพทย์นะครับยืนยันว่ายังไม่เสียชีวิตนะครับทั้ง2รายไม่เสียชีวิตแต่มีอาการสาหัสอย่างมากครับผม
ค่ะค่ะ
ครับคุณชัยรัตน์ครับทางโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าได้ออกมาแถลงหรือว่าออกมาพูดถึงเรื่องราวคนบาดเจ็บบ้างหรือยังครับ
อ๋อในขณะนี้ยังไม่มีการแถลงการใดๆทั้งสิ้นนะครับเนื่องจากอยู่ระหว่างลำเลียงผู้บาดเจ็บซึ่งเป็นจำนวนมากมากจริงๆครับมากจริงๆครับ
ครับตอนนี้โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าสามารถที่จะรองรับจำนวนทหารที่บาดเจ็บได้อีกหรือเปล่าครับ
อ๋อยังสามารถรองรับได้นะครับเนื่องจากว่าทางโรงพยาบาลนะครับได้แปลงครับห้องการแพทย์ฉุกเฉินนะครับในเบื้องต้นขณะนี้ทหารที่บาดเจ็บมากกว่า100รายแน่นอนครับ
ครับการช่วยเหลือนั้นคาดว่าน่าจะมีกำลังพลหน่วยแพทย์พยาบาลที่ช่วยเหลือเพียงพอหรือเปล่าครับกับจำนวนผู้บาดเจ็บ
จากการสังเกตรถพยาบาลที่เข้ามานะครับเป็นของโรงพยาบาลเกือบทุกโรงพยาบาลนะครับมีทั้งศิริราชรามาพระมงกุฎและรวมไปถึงมูลนิธิ และก็ศูนย์การแพทย์เอราวัณของกรุงเทพมหานครครับผม
ครับคาดว่าจะมีเจ้าหน้าที่ให้การรักษาเพียงพอหรือเปล่าครับ
ครับผมน่าจะเพียงพอนะจากการสังเกตด้วยสายตาเนื่องจากว่าในขณะนี้มีทั้งพยาบาลและแพทย์ กุลีกุจอเลยครับผม
ค่ะแล้วก็ในส่วนของผู้บาดเจ็บหรือว่าผู้ป่วยเองยังมีการลำเลียงเข้ามาภายในโรงพยาบาลอย่างต่อเนื่องไหมคะ
อ๋ออย่างต่อเนื่องนะครับในขณะนี้ที่ผมยืนรายงานอยู่ก็มีได้มีรถพยาบาล
แล้วสภาพการจราจรบริเวณหน้าโรงพยาบาลล่ะคะมีการเคลียร์โดยเจ้าหน้าที่หรือเปล่าคะ
อ๋อสำหรับเส้นทางที่ผมได้นั่งรถพยาบาลมาครับสังเกตระหว่างทางนี่ก็จะมีเจ้าหน้าที่ทหารเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ให้รถพยาบาลได้มาด้วยความสะดวกครับ
ค่ะค่ะนั่นก็คือค่ะ
ทางด้านหน้าโรงพยาบาลก็จะมีเจ้าหน้าที่ทหารนะครับได้ทำการบอกให้รถพยาบาลได้ขับไปทางไหนครับถึงจะถึง ของโรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับซึ่งเป็นลานจอดรถนะครับอยู่ด้านล่างครับในขณะนี้ที่สังเกตด้วยสายตานะครับ ด้านล่างเป็นจำนวนมากครับผมยังสามารถรับผู้ได้รับบาดเจ็บได้อีกครับผม
ครับคุณชัยรัตน์ครับศพทหารที่เสียชีวิตบริเวณสะพานวันชาตินั้นถูกลำเลียงไปหรือยังครับ
เพราะตรงนั้นผมไม่ทราบได้นะครับเนื่องจากว่าขณะที่จากการสังเกตด้วยสายตานะครับแล้วก็ได้รับคำยืนยันจากหน่วยทหารว่าเสียชีวิตนะครับแล้วผมก็ได้เดินทางออกมาจากจุดเกิดเหตุตรงนั้นเนื่องจากว่า
อ๋อ ครับ ไม่ได้สังเกตต่อนะครับ
เป็นพื้นที่อันตรายครับผมครับผม
ครับ ครับขอบคุณนะครับคุณชัยรัตน์ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับนั่นก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับในโรงพยาบาลอีกหลายๆแห่งซึ่งคืนนี้ต้องทำงานอย่างหนักทีเดียวสถานการณ์ล่าสุดนั้นก็มีโรงพยาบาลกลางโรงพยาบาลมิชชั่นโรงพยาบาลหัวเฉียวนะครับที่อยู่ใกล้ๆกันวชิระพยาบาลซึ่งตอนนี้โรงพยาบาลทั้ง4แห่งที่ผมพูดมาเมื่อสักครู่นี้ตอนนี้รับผู้บาดเจ็บอย่างเต็มอัตราเต็มที่แล้วนะครับซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็ให้การช่วยเหลืออย่างเต็มที่และอีกจุดหนึ่งที่ผู้สื่อข่าวของเราไปเกาะติดอยู่ก็คือโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะครับซึ่งในส่วนนี้ก็ยังมีการลำเลียงผู้บาดเจ็บมาถึงโรงพยาบาลอย่างต่อเนื่องก็ค่อนข้างจะโกลาหลพอสมควรทีเดียว
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะก็ส่วนใหญ่แล้วก็เกิดจากเหตุการณ์ปะทะกันนะคะจากสถานการณ์ในวันนี้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ
ครับ ครับมีตัวเลขนะครับจากศูนย์เอราวัณที่ออกมาสรุปผู้บาดเจ็บจำนวนผู้บาดเจ็บตอนนี้ที่รวบรวมได้นะครับ296รายด้วยกันมีผู้เสียชีวิตแล้ว5รายนะครับโดยถูกกระสุนปืน4รายแล้วก็ถูกตีนะครับอีก1รายซึ่งก็สอดคล้องกับทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลกลางก็เพิ่งออกมาแถลงเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาบอกว่ามีผู้เสียชีวิต5รายจากเหตุการณ์ปะทะกันที่เกิดขึ้นนะครับโดย1รายนั้นเป็นนักข่าวของสำนักข่าวรอยเตอร์สซึ่งเป็นชาวญี่ปุ่นรวมอยู่ด้วยนะครับ โดยมีคนบาดเจ็บนับร้อยคนทีเดียวที่ไป
ค่ะ
รักษาที่โรงพยาบาลกลางเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเจ้าหน้าที่ไม่เพียงพออย่างยิ่งนะครับทำให้โรงพยาบาลจำเป็นผู้ที่จำเป็นจะต้องรักษาผู้ที่ มีสถานการณ์ค่อนข้างฉุกเฉินกันก่อนนะครับโดยที่วงกับนายพายัพเนี่ยได้บุกไป วิทย์ที่โรงพยาบาลหัวเฉียวนะครับโดยมีการบุกแย่งมาโดยอ้างเหตุผลว่ากลัวศพจะหายเหมือนกับเหตุการณ์สงกรานต์เลือดปีที่ผ่านมาและล่าสุดนั้นได้มีการนำศพของเสื้อแดง2คนซึ่งเป็นกาดนะครับของนปช.ขึ้นบนเวทีที่สะพานผ่านฟ้าลีลาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยมีการห่มศพด้วยธงชาติแล้วก็ออกมาประณามให้นายกรัฐมนตรีนั้นรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยขณะที่บริเวณเวทีที่แยกราชประสงค์เองก็มีการขึ้นจอโปรเจคเตอร์นะครับนำภาพของศพกาดนปช.2 ศพที่เสียชีวิตนั้นขึ้นจอโปรเจคเตอร์ทำให้คนเสื้อแดงนั้นมีการร้องเพลงไว้อาลัยแล้วก็ร้องไห้กันอย่างระงมทีเดียวโดยล่าสุดนะครับท่าทีของแกนนำ นายวีระมุสิกพงศ์นั้นก็ออกมา พูดบนเวทีนะครับประกาศลั่นว่านายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีนั้นเป็นฆาตกรซะแล้วนะครับและต่อจากนี้ไปก็จะไม่มีการเจรจาจะสู้จนกว่าจะแตกหักแล้วก็จะรักษา2เวทีนั้นเป็นฐานที่มั่นต่อไปนะครับซึ่งก็สอดคล้อง ประกาศกร้าวเช่นเดียวกันว่าจะไม่ยอมเจรจากับใครแล้วนะครับโดยอ้างว่าทหารนั้นเป็นคนฆ่าเสื้อแดงตายแต่ว่ายังมีความขัดแย้งเกิดขึ้นอยู่ในหมู่ของแกนนำเหมือนกันซึ่งรายงานที่ออกมาเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับณัฐวุฒิใสเกื้อนะ
ค่ะ
คล้องกับวีระมุสิกพงศ์และจตุพรพรหมพันธ์เพราะว่าท่าทีของณัฐวุฒิที่ออกมาประกาศบนเวทีนั้นบอกนะครับว่าจะขอให้เสื้อแดงกลับมาชุมนุมอย่างสงบ
ค่ะ
ครับและก็อยากพูดถึงเรื่องของการเอาคืนหรือว่าล้างแค้นภา
นะคะส่วนของผู้เสียชีวิตค่ะที่บอกว่า5รายด้วยกันนะคะตอนนี้มีรายชื่อแล้วนะคะคนที่1ค่ะนายสวัสดิ์วางามอายุ43ปีค่ะกะโหลกแตกมีบาดแผลที่ศีรษะได้รับความกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงแล้วก็ถูกส่งตัวมาจากสี่แยกคอกวัวแล้วก็เสียชีวิตก่อนถึงโรงพยาบาลกลางค่ะรายที่2นะคะนายฮิโรยุกิมูราโมโตะผู้สื่อข่าวจากสำนักข่าวรอยเตอร์สชาวญี่ปุ่นค่ะถูกยิงที่ทรวงอกค่ะ
ครับ
รายที่3นะคะนายชนะชัยจักสุอายุ36ปีชาวนนทบุรีค่ะถูกยิงที่ทรวงอก รายที่4ค่ะนายทศชัยเลขงามฟ้านะคะอายุ44ปีถูกยิงที่ทรวงอกเช่นเดียวกันค่ะส่วนรายที่5ยังไม่พบหลักฐานแสดงบุคคลนะคะแต่ว่าถูกยิงที่ทรวงอกค่ะรูปพรรณสันฐานนั้นนะคะก็คือเป็นชายผิวคล้ำผมหยิกเล็กน้อยค่ะโดยโรงพยาบาลกลางก็ยังมีการได้รับผู้บาดเจ็บเข้ารักษาตัวกว่า100รายค่ะซึ่งก็ได้ผ่าตัดรักษาผู้ป่วย2รายแล้วก็มีอาการบาดเจ็บที่เท้าแล้วก็ผ่าตัดทรวงอกเพื่อต่อสายยาระบายเลือดออกมาค่ะ
ครับมีรายงานเพิ่มเติมนะครับเมื่อเวลาประมาณ 21:30 น.ที่ผ่านมาที่บริเวณแยกราชประสงค์นะครับแกนนำคนเสื้อแดงก็ได้ขึ้นเวทีขอประชามติจากผู้ชุมนุมครับโดยยืนยันว่าจะไม่เจรจากับรัฐบาลนะครับแล้วก็ให้รัฐบาลยุติไปก็จะมีการประเมินสถานการณ์นาทีต่อนาทีด้วยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านั้นก็มีการขอกำลังคนเสื้อแดงที่ชุมนุมอยู่บริเวณแยกสีลมนั้นประมาณ 1,000 คนให้ไปสมทบที่บริเวณเวทีสะพานผ่านฟ้าลีลาศในขณะนี้ด้วยครับ
ค่ะแล้วก็นอกจากนี้นะคะย้อนไปก่อนเมื่อเวลา 21:15 น.
ครับ
ค่ะก็มีรายงานบอกว่าสถานการณ์ที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะก็ได้กลับเข้าสู่ภาวะปกติโดยทหารยังคงรักษาการอยู่ภายในค่ะพร้อมโล่และปืนยิงกระสุนยางรถน้ำ4คันนะคะมาจอดอยู่บริเวณสะพานชมัยมรุเชษฐ์โดยมีคนเสื้อแดงค่ะนัดรวมตัวกันที่ถนนพิษณุโลกหน้าโรงเรียนราชวินิตจำนวน 300-400 คนแต่ไม่มีการเผชิญหน้าแต่อย่างใดค่ะเพราะว่ามีการเว้นระยะห่างจากทหารประมาณ200 เมตรส่วนที่ถนนลูกหลวงด้านตรงข้ามทำเนียบนะคะมีคนเสื้อแดงจำนวนเล็กน้อยค่ะพยายามกดดันทหารอยู่ รัฐบาลได้ เนื่องจากไม่มีการอนุญาตให้ผู้เกี่ยวข้องเข้าไปนะคะส่วนระเบิด M79 คาดว่ายิงจากฝั่งตรงข้ามทำเนียบด้านประตู8ด้วยกันค่ะ
นั่นก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีระเบิด4ลูกนะครับ M79 ยิงเข้าไปภายในทำเนียบรัฐบาลครับ
ค่ะ ค่ะ